นี่จ้ะ
เวียดนาม
พากันไปแจกของ
เออ
ซอยเหลือน้ำท่วม
ตัวนี้มันก็ตื้นเนาะ
เฮ้อ มันคือเป็นแนวนี้ล่ะ
มันตื้น
มันตื้นแต่
เออ
ตรงใดนะพี่ที่ว่ามันลึก
แค่นี้แหละ
เลยนี่นะ
เพราะตอนนี้มันตื้นเนาะ มันถูแห้งเนาะ
ถ้ามันถูแห้งลงย่างก็ได้ เออ เดี๋ยวก็วิดแล้วเขาว่า หม่องน้ำมันตื้น มันอันท้องเรือเพิ่นก็ถูน้ำ
เออ
แต่ว่ามีอันผู้บ่าวหลายคนอยู่ดอกนี่ เขาซอยเข็นเนี่ย
รถเข้ามาฮอดที่เลย
เออ ผู้เฒ่า ผู้เฒ่านั่งเรือเด้อจ้า เออ
อันนี้
เนี่ยแหละ เริ่มจากนี่แหละไป
ผู้เฒ่านั่งเรือ จากนี้ไปเลิกเตะ
แม่นครับ เพียงเอว
โอ้ย นี่เขาบอกว่าจากนี้ไปสิเลิกเนี่ย
เบาๆ จะอยู่แล้ว
ฮะ ไปซ่าๆ ก็ได้เด้อ ย่านมันจม ย่านเรือจม
ต้องกับมันลึกหนัง
อันนี้ยังบ่ถึง ยังบ่ถึงหม่องสิไปแจกเพิ่นได้นี่
อันนี้ไว้หมดเมื่อกี้ อัน
อันนี้เริ่มลึก
รถไถเนาะ รถไถมาได้
รถไถก็มาบ่ได้